ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ก็ผมมาจากเกมทีวีกินแล้วครับ วันนี้จะมาเล่นเกม วันนี้ไม่เรียกเล่นหรอกวันนี้ก็จะมารีวิว map ใหม่ครับกันนะครับ map Let's Play นะครับ ของพี่คนหนึ่ง ผมจะจับมารีวิวนะครับ ก่อนอื่นผมจะตั้งค่าแป๊บนึงนะครับ ผมจะปรับเป็นโหมดครีเอทีฟนะครับ ผมจะได้รีวิวง่ายๆสะดวกขึ้นหน่อย รอแป๊บนึงนะครับ นานจัง นี่ผมจะเป็นไอ้นี่ ครีเอทีฟแล้วก็ปิด ก็ เข้าเล่น เข้ารีวิว map กันเลยนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ช่องพี่เขาให้ด้วยนะครับ พี่เขาไม่ เล่น map นี้ไม่ได้ต่อ Let's Play เพราะว่าโทรศัพท์พี่เขามีปัญหานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะจับมารีวิว คนอื่นจะได้เราดาวน์โหลดแบบพี่เขาไปด้วยครับ รอมันเข้านะครับ เข้านานจัง นาทีกว่าแล้ว เร็ว แป๊บนึงนะครับ ผมจะทดสอบความไม่แหลกหรือแหลกนะครับ อุ๊ยอุ๊ยแหลกมาก ทำไมแหลกมากอ่ะ ไปดูตรงตั้งค่าหรือ setting กันนะครับแป๊บนึง โอ้ยนาน เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนตั้งค่าเสร็จนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ ผมก็ตั้งค่าเสร็จหมดแล้วนะครับ แล้วมันยังแหลกอยู่เลย โอ้โห ผมจะคงจะรีวิวไม่ได้อ่ะ แหลกมาก แบบนี้อ๋อบินไม่ขึ้น เป็นว่าแมปนี้มันใหญ่มากเหลือกันนะครับ โอ้ยแหลก ทำไมเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย โอ้ยมันแหลกอุตส่าห์จะได้รีวิวมากกว่านี้แล้วแท้ๆ